จบดราม่าเรียบร้อยครับผาหัวสิงห์ภูทับเบิกนะครับ วันนี้วันที่ 15 เดือนพฤษภาคม 2564 นะครับ เจ้าหน้าที่ได้มาปิด ทางขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวของผาหัวสิงห์เรียบร้อยนะครับ เมื่อประมาณเที่ยงที่ผ่านมานะครับ ก็เนื่องจากว่า มีนักท่องเที่ยวนะครับ บางกลุ่มก็ไม่อยากใช้คำว่าฝ่าฝืนนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีป้ายห้ามตั้งแต่แรก แต่ว่าก็มี การแสดงป้ายอาณาเขตของอุทยานแห่งชาติเขาค้ออยู่แล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราจะเข้าเขตอุทยานแห่งชาติเนี่ยเราต้องได้รับการอนุญาตจาก เจ้าหน้าที่นะครับ แต่ว่าทางกรมอุทยานเขาน่าจะอนุโลมให้ขึ้นไปชมวิวได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวมาก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนมาปักป้ายนี้อีก นะครับ แล้วก็มี คนฝ่าฝืน
เล่นเอาลวดหนามมากั้นเลยนะ
ครับ นี่ <laughs> เรียบร้อย เพิ่งมาปักเสร็จเมื่อกี้ฮะ รถคันเดียวเป็นเหตุ จริงเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้อยากจะปิดหรอกนะ คือเขาก็บอกอยู่ว่าก็อยากให้นักท่องเที่ยว เข้าไปถ่ายรูปที่สวยอยู่นะครับ แต่ว่ามันเกิดเหตุขึ้นแล้วไง กรมอุทยานก็เลยจำเป็นต้องปิดทางขึ้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกนะครับ เขาก็บอกมาประมาณนี้แหละนะ ป้องกันอันตรายด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ น่าเสียดายอยู่
ก็น่าจะเปิดให้คนเดินได้เนาะ
<laughs> จริงเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่อนุญาตให้คนเข้าไปอยู่แล้วครับ ตั้งแต่มีป้ายนี้แสดงอาณาเขตเนี่ยเขียวๆเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้มีข้อความห้ามชัดเจนอย่างนี้ครับ ถ้าถามว่าจะเอาโทษได้ไหมที่มีคนผ่านป้ายนี้ไปก็เอาโทษได้ แต่เขาไม่อยากทำ
ก็ทีเมื่อก่อน เวลามีปัญหาเขาปิดปากทางไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามันก็หาว่าเราปิดไม่ได้อีก
<laughs> ไม่ตอนนั้นอันนั้นมันคนละที่อันนั้นมันของกรมป่าไม้ นะครับ อันนี้มันเขตอุทยานแห่งชาติ คนละส่วนซีเมนต์ยังไม่แห้งเลยครับ
คอยรถคันนั้นคันเดียว
เนี่ยครับเที่ยวดีๆไม่ชอบนะครับ ก็ล้อมลวดหนามอย่างดีครับ ก็แสดงได้ว่าห้ามนะครับทั้งรถทั้งคน จบสวยครับ เที่ยวดีๆไม่ชอบกันนะครับ คือปิดเฉพาะตรงนี้นะครับส่วนจุดกางเต็นท์ยังเปิดเหมือนเดิมนะครับ ด้านบนนะครับที่เห็นรถจอด สามารถมากางเต็นท์ได้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า คุณจะมาชมวิวตรงจุดนี้ไม่ได้แล้วนะครับ คุณจะแอบเข้าไปไม่ได้นะครับถึงเข้าไปได้แต่คุณถ่ายรูปไปโพสต์ลงในโซเชียลหากทางกรมอุทยานแห่งชาติเขาค้อเขารู้เขาจะดำเนินการแจ้งความเอาผิดนะครับ อันนี้คือแจ้งไว้นะครับคือเจ้าหน้าที่ก็บอกมาแบบนี้นะครับมีโทษตามกฎหมายนะครับถ้าใคร แอบลักลอบเข้าไปนะครับส่วนด้านบนนะครับสามารถกางเต็นท์ได้ปกตินะครับมาถึงตรงนี้ก็ เป็นลานกางเต็นท์นะครับเป็นลานดิน ค่าบริการก็คนละ100 บาทปกตินะครับมีห้องน้ำแต่ไม่มีไฟ ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถชมวิว ตรงที่เป็นผาหัวสิงห์ได้จากจุดนี้นะครับ เห็นได้นะครับไม่จำเป็นต้องเดินไปนู่นก็ได้ วิวมันก็คล้ายๆกันนะครับ ก็เกือบๆพาโนรามานะครับ360 องศา เพียงแต่ว่ามันไม่ชิดหน้าผาแค่นั้นเองนะครับ คือก็ไม่อยากให้โทษเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับคือเจ้าหน้าที่ก็อนุโลมมาสักพักแล้วนะครับ หลังจากปักป้ายนี้นะครับที่จริงความหมายป้ายนี้ก็คือห้ามนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็เห็นใจนักท่องเที่ยวได้ภาพสวยๆนะครับในการมาท่องเที่ยว แต่ว่าในเมื่ออนุโลมแล้วคุณทำให้เกิดเหตุการณ์ประมาทหวาดเสียวนะครับซึ่งจะเป็นตัวอย่างให้กับบุคคลอื่นได้นะครับจึงจำเป็นต้องป้องกันอันนี้ต้องเข้าใจเจ้าหน้าที่นะครับ ส่วน รถต้นเหตุคันดังกล่าวนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ3วันแล้วนะครับตั้งแต่วันที่12วันนี้วันที่15นะครับคือทุกคนยังอึ้งตะลึงกับเหตุการณ์นั้นนะครับว่าเฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ระยะขอบป้ายเขียวนะครับมาถึงตรงนี้ นี่ นะครับถึงเสานี้นะครับ ที่รถสามารถจะเหยียบได้ มีความกว้างประมาณ2เมตรแล้วรถยนต์1คัน ผมว่าน่าจะมีความกว้างประมาณ2เมตร2เมตรนิดๆนะครับ ดังนั้นถ้ารถ1คันหรือว่ารถต้นเรื่องนะครับที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ ก็แสดงว่าล้อคุณต้องอยู่ประมาณ เสานี้เลย นะครับ ล้อขวาคุณต้องอยู่ประมาณนี้ ใช่ไหมฮะเพราะคุณต้องเผื่อด้านนู้นด้วยนะครับ ไม่งั้นก็จะชนป้ายเขียว นะครับแล้วคุณดูครับ เห็นบอกว่าวันที่รถคันนั้นมาฝนตกด้วยนะครับ ทางลื่น นะครับแล้วคุณดูนะครับ นี่ นะฮะ แล้วถัดไปคืออะไรครับ เหวล้วนๆครับ โอ้โหผ่านไปได้ไง เนี่ยจุดนี้ครับ ถ้าพลาดนะครับ ก็คือเหว แล้วเดือดร้อนใครครับ เจ้าหน้าที่ นะครับ แล้วขึ้นไปนู่นนะครับ แล้วสังเกตดูว่าถ้าฝนมันตกพื้นนี้จะลื่นมาก นะครับ ไหม นะครับมันจะเป็น ดินคล้ายๆดินเหนียวนะครับ มันลื่น เมื่อกี้มีมอไซค์มาคันหนึ่งข้างบนเขาเบรกไม่อยู่ ชนมอไซค์ที่จอดไว้ครับรถมอไซค์คันหนึ่งจอดไว้เฉยๆนะครับ ข้างบน แล้วอีกคันหนึ่งวิ่งขึ้นมาแล้วเบรกไม่อยู่ ชนกัน นะครับนั่นแหละมันลื่นขนาดไหนแล้วคิดดู คุณขับรถขึ้นไปข้างบนวันที่ฝนตก แล้วข้างบนพื้นไม่เรียบอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นเนินเหมือนหลังเต่าอ่ะแล้วคุณคิดดูสมมติมันลื่นแล้วคุณดูเหวครับ เท่ากับตึกกี่ชั้นเนี่ย โอ้โห ผมว่าน่าจะสูงกว่าตึก 40-50 ชั้นนะครับ คงไม่ต้องถามหาเนาะ ว่าจะเป็นยังไงถ้าร่วงลงไปนะครับปิดตำนานผาหัวสิงห์นะครับ แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกอยู่นะครับว่าที่นี่มีโอกาสที่จะเปิดให้เข้าชมมีโอกาสนะครับเปิดให้เข้าชมอีกครั้งนะครับแต่ว่าต้องมีเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานมาประจำนะครับอันนี้คือ ที่ เจ้าหน้าที่บอกกับผมนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นไปได้ยากนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่ตรงนี้ ถ้าจะให้เจ้าหน้าที่มาประจำมันจะไม่คุ้มค่านะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ค่อยจะเพียงพอเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่อยู่อะไรนะน้ำเพียงดินนะครับอาจจะไม่เพียงพอที่จะมาดูแลตรงนี้ได้นะครับคอยลุ้นกันต่อไปครับว่ามันจะเปิด อีกไหมนะครับแต่ผมว่าคงจะยากนะ โอเคนะครับประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับแต่ส่วนตรงนี้ก็มาได้ปกติครับ รถก็จอดตรงนี้แหละจอดได้นะครับ ถ้าอยากเห็นผาหัวสิงห์ชัดก็ข้างบนครับนู่นเลย กางเต็นท์ข้างบนแต่ว่าคุณต้องขนของเหนื่อยหน่อยมันจะสูงนะครับ โอเคครับนี่ก็ เป็นเหตุการณ์นะครับผมก็ใจหายเหมือนกัน ผมมาที่นี่บ่อยอยู่นะครับอยู่ดีเห็นรถเจ้าหน้าที่เข้ามานะครับขนเสาเข้ามา ขนเสียมเข้ามาแล้วก็มาขุด นะครับก็ใจหายอยู่เพราะผมก็มาบ่อยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ